Code for the Future เนี่ยนะครับเป็นโครงการหนึ่งนะครับที่กองทุนนะครับให้การสนับสนุนเรื่องของการศึกษา
ต่อไปนี้คือเทคโนโลยีที่เป็นทางด้านปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเรื่องของชีวิตประจำวันอย่างชัดเจน
ลองคิดดูเนาะว่าปัจจุบันการทำงานหรือว่าการเรียนออนไลน์นะคะเดี๋ยวนี้โลกเนี่ยมันเริ่มเป็น globalization แล้ว
นอกจากนี้ EEC ยังเล็งเห็นว่าการปลูกฝังบ่มเพาะและฝึกฝนการเรียนรู้รวมถึงกระบวนการทางความคิด
หาวิธีการใหม่ๆ เพื่อทำการแก้ปัญหาให้มันเกิดขึ้นได้นะครับ ทุกอย่างมันใช้ตัวเทคโนโลยีเข้ามาทั้งนั้นเลย
ทักษะที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็สำคัญนะคะ ที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เรายังไม่รู้อีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า
แนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยครับเป็นแนวคิดที่สอนให้เราเห็นว่า อะไรเป็นสิ่งสำคัญ อะไรเป็นสิ่งไม่สำคัญ
กระบวนการที่มนุษย์เจออยู่เนี่ยทุกๆวันเนี่ยมันจะวิ่งวนระหว่าง DIKW ตลอดเวลานะเขาเรียกว่า สามเหลี่ยม DIKW พีระมิด
ตัวเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทักษะ coding เป็นโค้ดเขียนโปรแกรม เราต้องรู้ logic มันรู้ syntax ของมัน มันเขียนอย่างไรถึงจะถูกต้อง
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเราได้อัปเดตความรู้อยู่ตลอดเวลาเนาะแล้วก็โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ
ภาษาโปรแกรมเนี่ยมันเป็นการเขียนโปรแกรมการสื่อสารภาษาภาษาหนึ่งแต่ว่าเราสื่อสารกับคอมพิวเตอร์เราก็เลยให้เด็กเนี่ยคุยกับคอมให้รู้เรื่อง
ซึ่งการประมวลผลก็มีหลากหลายรูปแบบ ตัวเราเองมนุษย์เราเองสมองเราเองมันก็เป็นการประมวลผลรูปแบบหนึ่งเครื่องมือที่เราใช้นะครับพวก Excel พวกอะไรพวกนี้ก็เป็นการประมวลผลรูปแบบหนึ่งแล้วเราจะได้ information เขาเรียกว่าข้อมูลสารสนเทศ